ครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลานสาวมายามมาเยี่ยมสิไปงานอยู่สว่างแดนดินครับไปเข้าหยังก่อนเข้าดาวอ่ะ
อันที่ผมพูดที่ผมได้ยินข่าวว่าได้ผัวแล้วนี่บอกกลับมาหาลุงจะเทียนบ่ครับ
เออ
เนี่ยใช่ไหมมาเทียบด้วยเนี่ย
เออไม่หยังเหรอเงินหยังเงินหยัง
ฮะ
เงือดหยัง
มะขามลง
นะครับ
เกิดมาบอกแค่หันสักเตี้ยแม่แง่ก็แง่ยาวก็ยาว
อันนี้น้อยๆตัวนี้น้อยอ่อนมัน
ยาวบ่ป้อมมันก็โค้งอีกแน่ กินจะได้นะ
เออ
เกินไปตีกินกันเด้อว่าเวลาสุกนะ
อันนี้น้อยๆไม่ได้ครับ
น้อยๆน้อย
ตัดได้นะตัดเกิงเนาะลุงเนาะ
เออ
แต่ตัดบ่ได้ยากจะได้กินเลยกะ
เห็นเลยกะ
เนี้ยเลย
อันนี้น้อยอ่อนมันน้อย ฟังอันนี้น้อยน้อยน้อยอ่อนมัน
จ้ะ ถ้ายากแล้วมันก็ตายกับคาโค้ง
ไม่
มีคนถามว่า
ยำแต่หรอ
เป็นอย่างมันคือบ่มายามลุงจะเทียนอะไรผัวแล้วนะเขาว่านั่น
ติด
ติด ติดหยัง
เคยได้ยินบ่ครับผมเขาจะว่า
ติด
น้องค้าควาย ไอ้โมแมนไอ้ยันเพิ่นซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยง
เออ
เลยค้าอย่างน้ำงัวน้ำควายครับ
แสดงว่าค้าควายอยู่
ลุงหักได้แล้วมันส้มนะ สุมาเตอร์
ลองนี่ใส่กับแก้วปลาแดง
เอาเนี่ยปลาแดกวางเอา
ใส่แก้วปลาแดกวางหน่อย เอาคุยคำยังไง
เกิดมา
ครับวันนี้เพิ่น
บ่เคยหันซักแต่ครั้งแรกนะ
มายามลุงครับ สาวฝนนะครับหลังจากที่ไปได้ผัวเป็นตัวเป็นตน
ครับ
อยู่ <laughs> ทางสักไค โชคไม่ใช่บอกว่า ขาควายอยู่
เมื่อนั้นเพิ่นฝากก่อนให้ผัวเพิ่น
ว่างไหน ว่างไหน
ตากีตะกอนบอกก็ได้เคยได้ผัวแล้วเทียเนาะก็เลยว่าขอมอบกรให้กับคุณสามีหน่อย เพิ่นว่างได้ปะ วันนี้ดีใจที่ได้ผัว เคยเสียตัวมาแล้วก็หลายหน วันนี้ได้ผัวเป็นตัวตนแต่เป็นคนเดียวอะไรไม่ได้จำมัน
โอ้ยใส่ไฟข้างมาเจ้ย คิมยังขึ้นป่า
เอาให้ถามได้เป็นยังคือว่าอยากมา ได้ผัวเหรอคือว่าอยากมายามลุง
ขาคิมยากกับเขา
โอ้
ยากกับเขาจ้ะ
ครับเขา
สมาเตอร์ไปได้มาแต่น้อมหาเหมือนเดิมก็โทรหาตลอดด้วยเจ้าสวยแรงด้วย
กับว่าได้ว่าดอกโทษ
โทรก่อนเข้าตอน
มันมีแฟนคลับคุณสงสัยว่าหลานสาวอาจารย์คมไปได้ผัวไปอยู่น้ำปีสายันเราคือบ่มายามลุงจะเทียแน่พะนะเขาว่านั่นนะคือมันผัวบ่ให้มา
ลุงอันนี้บ่ใจผัวนี่เป็นเมียจ้ะ
ชี้แจงให้ใครเจ้าฟังเนี่ย
บ่อยากเว้า
เมีย
คำมัน ลงก็มาแล้วดิตี ฉันบ่อิ่มบ่ไปหรอก กินข้าวกินน้ำบ่อิ่มกิน
ครับวันนี้สิไปคอนเสิร์ตกันอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ เตรียมพร้อมนะครับผมตอนนี้ทีมงาน
เตรียมพร้อมแล้ว
standby อยู่ที่บ้านอาจารย์คมเคียวนะครับ เมื่อใดว่างๆก็ว่าจะมาสู่ป่าอยู่เห็นสู่ป่าเป็นตะม่วนตะม่วน แต่ว่า
แล้ว
ว่าสิสูบอยู่สิสูบอยู่สิสูบอีกอยู่
นั่นแต่สู่ป่าเมื่อใดส่วนผมมันได้ครับ
เดี๋ยวสิเอิ้น
ยังบ่ใหญ่
เพราะว่าผมอยากกินปลาแบบปลาหน้า
ปลาหน้า
ปานาติปาตาเวระมัน
ครับ
กะซื้อกะระมัดระวังเวลาเขาไปซื้อของอยู่ตลาดนะ
เป็นยัง
หมูมากินบักหอยกะระวังเด้อเจอบักหอยเขาเจ้า เอาไปเกี่ยขี้ตมมาสับแล้วก็ตากแดดเอาเสียมสับแล้วตากแดดว่าบักหอยขวาง
คือเขาต้องหาเองยุคนี้เสือไผว่าได้
แม่น
เอามาใส่แมวนี่
แม่น
น้องเฮงเอามาใส่แมวนี่
อันเอาบักขามมาให้ยันกินนะครับ
เออ
ให้ยันกินบักขาม
เอาขามเอาขาม
สุมาเตอร์บ่ได้มาหาลุงเพราะว่าความหามาเดิมเจ้า เพราะว่าเนี่ยเทียบ
แสดงว่า อันกำลังอยากทำมาตอนนี้แม่นบอกว่าอยากทำอยู่
แปลว่าไหนดอกว่าสนไปถามอย่างเดียว
เนี่ย
เมียไอ้ล่ะเป็นคนคุยนะเอา
เออ
เมียไอ้คุยไป
เอาหน้าเฟ้อบ่ฟ้าแถม
ครับพี่น้อง
บักขามใหญ่กว่าหนา
ใจมาเที่ยวแหม
มื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ยังเป็นงานวันเกิดของหลานรักนะครับ น้องเฮงสวัสดีครับลูกสวัสดีครับว้ายเอองูงูใครเอามาให้ใครเอามาให้ ผู้ใดเอามาให้ลูกใครเอามาให้
โฆษณาจะได้คลิปสามตัวสี่ตัว
ครับ โอ้ยลืมไทยอีหละ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC อาจารย์คมเคียวค่ะ
โอ้ย FC ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ FC อาจารย์คมหลายค่ะ
ผู้ใดน้อยเนาะครับพี่น้องเคยเห็นหน้าบ่โอ้บัวแก้วสีบนครับพี่น้องครับ
ฝากช่องเลย
ฝากช่องบัวแก้วด้วยนะคะ
ครับอย่าลืมฝากไปกดช่องของบัวแก้วสีบนนั่นเด้อครับ FC ของอาจารย์คมเคียวนะครับ
ค่ะ
บัวแก้วไปดูสาวหมอลำเสียงหวานนิสัยดีครับ อันแต่ว่ากินมาเบื้องหน้าของอีนางนี่ครับมันซื้อพิซซ่ามากิน
ว่ากินเขาก็ไปหนาไป
เออ
สวัสดีเจ้าฝากช่องของลุงด้วยนะเจ้าติดตามสุมาเตอร์ FC ทุกคนที่ถามหาบ่ได้มาหาลุง ง้อมหาเหมือนเดิมเจ้าคอมเมนต์มาให้ตลอดกูเจ้ากูแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับเพิ่นบอกว่าง้อมหามันเดือกับมาว่าเพิ่นเหงาเพิ่นกินฮอดคือเก่าลืมครับ ลืมแผนมาที่ตรงนี้นะครับน้องดาวคนสวยสวัสดีจ้า เออคือเสาไถหลาเป็นหยัง
เศร้าเลยเนาะเขามีครูเขาดาวหมด
โอ้เขามีครู
คือตอนนี้คิดฮอดไอดี
เออจินอนไอ้ดี เออ ไอ้โจ้บอกว่าจินอนไอ้ดีครับนี่แหละครับพี่น้องครับชีวิตศิลปินนะครับ
ขนาดเฮ็ดคอกไว้ถ้าขังแล้วก็บ่มาเลย
สวัสดีครับลูกสวัสดีก่อนลูก
ขังเขาก็แยกแยกกันด้วย เออ มันจะหล่อเกินไป
ครับ มื้อนี้วันเกิดเพิ่นนะครับ วันเกิดเพิ่นครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2500
มื้อแลงติดตาม
2500 เท่าไหร่วะ
คลิป
61 61 ได้จักปีแล้วอาจารย์ ได้จักปีแล้ว
ห่วย ปีกายนี่ 4 แล้วเนาะ
ปีนี้ 5 แล้ววะเนี่ย
สิแม่น 5 ละปีนี้
โอ้ ตายแค่ไหนเลย
มีคนมาถามเรื่องเมียยันนี่แหละว่า เอาลาวเซากับผู้นั้นผู้นี้ แล้วบอกจักสิไล่จังไดก็เลยยาก
โอ้ย มาถามสอนบ่หมดดอก
เออ
เฮงๆ ไปอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำมาลูก
ไปอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดศิลปินเลย
เออ
โอเค ชุดแฮปปี้เบิร์ธเดย์เลย
ครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
แฮปปี้เบิร์ธเดย์ ไม่ต้องใส่อะไรเลย
อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากช่องของบัวแก้วศรีบนน้ำนะครับ ครับ ครับ ดาราสาว นักร้องสาวสวยจากเมืองอุบลราชธานีครับ อำเภอคำชะลวยนะครับ
น่าจะรวย
น่าจะรวย <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย คำชะลวยเลย โอ้ย เหลือ 32 เปอร์เซ็นต์ ในไทยลูกบ่เนาะ บ่แลง